น้องที่น่ารัก เพิ่นก็ไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพฯ ไปเนี่ยนะ บ่าวแอ็ดก็เห็นตั้งแต่แม่เพิ่นมาไลฟ์สด ตั้งแต่ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง บ่าวแอ็ดกับพี่สุศรีเนี่ยไปนั่งเฝ้าพี่สุศรีเนี่ย 3-4 ชั่วโมง ตั้งแต่ 3-4 ปีหลังนะ ให้กำลังใจเพิ่นนะ เพราะว่าอะไร เพิ่นทำเกี่ยวกับเกษตรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทุลงทุเรียนอะไรอยู่ในภาคใต้น่ะ เนี่ยลูกสาวเก่งมาก เลิกโรงเรียนมาไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนกับฝูงเขาเด้ กลับมาช่วยแม่ เห็น เป็นเด็กที่กตัญญูมาก ฝากช่องน้องกวางชาแนล อีกบ้านหลังหนึ่งสู่อ้อมอกอ้อมใจพี่ป้าน้าอาด้วยเนี่ย เรารู้จักกันมา 4 ปี 5 ปีเลยเด้น้องเนี่ย แม่สุศรีเนี่ย เพิ่นบ่เคยถิ่มบ่าวแอ็ดเลยนะ แม่เพิ่นน่ะกับน้องกวางน่ะ มาเยี่ยมบ่าวแอ็ดตลอด แล้วก็อีกท่านหนึ่ง บ่าวแอ็ดจะลงคลิปสั้นคลิปยาว เนี่ย เขาเข้ามาในไลฟ์ของบ่าวแอ็ดนะ แต่น้องปุณกับน้องปุณแล้วก็แม่เขาน่ะ เขาจะทำเกี่ยวกับขลุ่ย ขลุ่ยน่ะ เป่าขลุ่ยน่ะ ตั้งเห็นแต่จุดเริ่มต้น เขามาทุกคลิปของบ่าวแอ็ด แล้วไม่มาก็แม่เขามา เขาจะมาให้กำลังใจ บ่าวแอ็ดก็ไปไล่ ตั้งแต่บ้านหลังเก่า บ่าวแอ็ดก็จะไปดูคลิปเขาทุกคลิป ทุกคลิป ทุกคลิป จนบ้านบ่าวแอ็ดปิดไปปุ๊บ ห่างหายกัน มาทำบ้านหลังใหม่ ทีนี้หายไปเลยมิตรภาพ เราจำไม่ได้ชื่อบ้านเขาเนาะ ทีนี้เราไปเห็นอีกบ้านหนึ่ง แล้วก็ เออ เนี่ย เอ้า พี่เจอแล้ว แม่เขาดีใจ ทีนี้เขาก็กลับมา ที่บ่าวแอ็ดก็ไปไล่ดูคลิปเก่าๆ เอาบ้านหลังเนี้ยไปไล่ดูคลิป เขาก็จะไปดูคลิปบ่าวแอ็ดเกือบทุกคลิปอะ มันเป็นมิตรภาพที่ซึ้งใจมากๆ แม่น้องปุณน่ะ น้องปุณที่เป่าขลุ่ยอะ จนเห็นพัฒนาการของน้องเขาตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมาถึงวันนี้ ในการที่ทำเนี่ย เหมือนบ้านพ่อน้องพร้อมเห็นไหม เขาผลิตเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา ลูกชายเขามานั่งดีดพิณน่ะ บ่าวแอ็ดชอบมากๆ เลยนะ เนี่ย เราจะเห็นลูกหลานของยูทูบเราเนี่ยหลายๆ บ้านเติบโตนะครับ ในการที่ตรงเนี้ยเหมือนพี่หนิงบอกบ่าวแอ็ดนี่แหละ ทำไปเลย ทำช่อง เพื่อลูกหลานเนี่ย บ่าวแอ็ดก็วางรากฐานไว้ละสองบ้านสามบ้านไว้ให้ลูกหลาน เผื่อเราตุยไปแบบเนี้ย ลูกหลานเราก็ได้รับตรงเนี้ย ให้เขาจะประสานต่อ หรือยังไงก็แล้วแต่ลูกหลาน สวัสดีมีสุขเช่นกัน ก้าวตะวันเนาะครับ น้องก้าวตะวัน นี่ก็ไม่ยอมหลับยอมนอนอีกแล้ว เดี๋ยวบ่าวแอ็ดก็จะขอตัวลงเนาะ เดี๋ยวก็จะเข้าประชุมแล้วเนาะครับ เนี่ย พี่หนิงทำไมนอนดึกจังเลยคะ ดึกแล้วนะ นี่แหละสไตล์ของพี่หนิงน่ะ เวลาไม่สบายมาแล้วก็คิดอะไรหลายๆ อย่าง พี่หนิงเป็นคนที่นี่แหละ บ่าวแอ็ดถึงไม่อยากจะพูดอะไรหลายๆ สิ่ง อยากให้กำลังใจพี่หนิง เพิ่นน่ะ ย้านกลัวเพิ่นเครียด พี่หนิงน่ะ เป็นคนที่คิด ไอ้นั่นนะ พี่หนิงเป็นคนที่คิด บ่าวแอ็ดก็กลัวแต่พี่คิดมาก อย่างนู้นอย่างนี้ อยากให้เพิ่นสบายเนาะ แต่แม่นเพิ่นได้ไปตักอันหิมะแล้วเพิ่นก็มีความสุขเนี่ย ให้เราเห็น มันบอกไม่ถูกเนาะเราไม่ได้ไปในไลฟ์บางครั้งเราก็ ไม่ว่างพี่หนิงเพื่อก็เข้าใจเรารู้กันเนาะแล้วเราก็ไปย้อนหลังให้กันเหมือนน้องตะบอกตะวันแบบเนี้ย คลิปตัวนี้แต่เรายังไม่ได้ไปแล้วก็ไปน้องตะวันไม่เคยทิ้งใคร ที่บ่าวแอดเห็นน่ะ ไปหลาย ๆ บ้านไม่ว่าจะเป็นน้องมะลิเอยนู่นนี่นั่นน้องเก่งมากเนาะทำหลาย ๆ บ้านน่ะเนี่ยเอกลักษณ์บุคคลมิตรภาพ ถ้าเราได้เจอคนดีๆ บ้านดีๆบ่าวเก็บไว้ อย่าปล่อยมือนะพี่น้องเห็นไหมที่แบบไว้เห็นวงน้องปงน้องปุ๋ยน้องหวานน้องมังกรแล้วก็ขาดไม่ได้ น้องน้องตายายเสียงน่ารัก หลายๆบ้าน ทุก ๆ บ้านที่เรามาทำช่องด้วยกันเนี่ย เป็นมิตรภาพและพี่น้องมิตรภาพจริง ๆ มิตรภาพจากใจนะ ทิ้งได้ไหมไม่ได้ เราผ่านกฎผ่านเกณฑ์เราจะไปนั่งกระทำคลิปคลิปคลิปเราก็กลับมาดูแลเพื่อนดึงกันขึ้นมาได้พี่น้องเพื่อถึงฝั่งฝันที่เหลือที่นี่ก็เป็นเจ้าของเจ้าบ้านเขาเด้ว่าเขาจะไปเติบโตแบบไหนแล้วก็มุมมองแบบไหนก็เป็นเขาถึงฝั่งฝันแล้วแบบนี้เราก็คอย support บางครั้งสิ่งที่เรารู้เราก็ support กันเนาะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าเราทิ้งแล้วทิ้งเลยแบบนี้ไม่ใช่เนาะน้องกวางน้องน้องกวาง หัดทำคลิปค่ะ ยังไม่เก่งเลย เพิ่งทำได้คลิปสองคลิปใช่ เองค่ะ เมื่อก่อนแม่ทำให้ เดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยมีเวลาทำแม่งานเยอะค่ะเนาะเนี่ย การทำคลิป ถ้าเรายังใหม่อยู่แบบเนี้ยเราก็มาไลฟ์สดขึ้นไลฟ์สดก่อนนะเนี่ยแล้วตัดสั้นๆไปสัก7 นาที10 นาทีพูดคุยแล้วก็ลงคลิป